แม่หนูมาละ เอาไง
เออมาเอา
โอเคได้หนึ่ง
อีกสักทีเอาสักที ล็อกไป
ว้าย แม่
อุบาทมากเมื่อกี้อุบาทมาก
มาทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น Slap Tower กันนะ เป็นแมปที่ทำไมคะพี่แจ๊ดเล่าก่อน
เป็นแมปที่เราจะต้องจัดการไอ้พวกที่มันชอบแกล้งชาวบ้านชาวช่อง วันนี้เราจะไม่แกล้งใครใช่ไหมสอง
คือต้องบอกก่อนว่าคือแมปเนี้ยมันมีการกลั่นแกล้งกันเยอะ ต้องถามตัวแม่ Roblox อย่างป้าแดงเลยว่าปกติแล้วเขาแกล้งกันเยอะไหมคะแมปเนี้ย
เป็นเรื่องปกติเลยค่ะแต่เราก็ไม่ยอมไงเราก็สู้กลับสิคะกลัวอะไรล่ะ
แน่นอนค่ะ แต่ว่าการแกล้งกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ social bullying มันแปลว่า
มันแปลว่าโซเชียลกินบลูเบอร์รี่กันนะคะทุกคน
เราเห็นว่าใครที่ร้ายกาจกับเราควรเราจะสู้กลับ
ถูกต้อง
อ่ะไปกันค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลยนะ คนไม่เยอะมากไม่หนาแน่นนะคะ
เฮ้ย
โอ้ย
สองปีไปแล้ว
ใครทำใครทำใครทำ
เฮ้ย
อีนี่
เอาเลยเหรอเจ๊เจ๊
เอา
เจ๊
ยงใครยง
เจ๊เฮ้ยพวกเรา
ทำเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ย
ว่าไงนะ
ทุกคนเก็บอาวุธก่อน เวรย่อมระงับด้วยการเอามันเลย เอามัน เอามัน
กูเหรอ
ไหนคะคนไหน
จัดการมัน
อีตัวขาวอีตัวขาว
โอ้ย โอเคโอเค
พี่จัดการให้ละมันโดนพี่ตบแล้วอีก
ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยระวังระวังสีแดงระวังสีแดงระวังสีแดง ฮึบ
เฮ้ย
โอ้หัวกูหลุด
บอก
แล้วด้วยฟังนะ ฟังนะ โอเค จะเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไงทำยังไง เอ้ย
เอ้ยเขาไม่ยอมค่ะ
ขอโทษนะคะ จะเดินก็เดินเองละกัน ไม่ขอเดินด้วยละกันนะคะ บอกไว้ก่อน
แล้วตรงนั้นมีอะไรบ้างอ่ะ
เป็นมือตบทองแดง ซึ่งบอกเลยว่าเราต้องมีมือตบเยอะๆไง เพราะว่าบางมันมี cooldown นะคะ มันมี cooldown ด้วยนะคะ บอกไว้ก่อน ดังนั้นคุณแม่ เอามาเฮ้ยใครใครใคร พี่แจ๊ค
โดนซะแล้ว
ไม่มันผลักมือพี่พี่ไม่ไหวแล้วพี่ต้องจัดการมันเอา
ได้เดี๋ยวหนูจัดการเองเฮ้ยมันกลับแม่มันกลับไปมันกำลังกลับไปมันกำลังไป อ้าวมันตกไปแล้วมันตกไปแล้วอีชมพูชมพูชมพูหาชมพูชมพู
พี่ดัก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 มึงมา
นี่ไงอีชมพูชมพูนี่ไงอีเบอร์รี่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  ตกมันตกมันตกมันตอนเฮ้ยมันได้ของเด็ดมาแล้ว
ตบใครตบใคร
แม่มานี่
เข็ดยังเข็ดยังจะเข็ดยังจะเข็ดหรือยัง
จะหนีไปไหน
เฮ้ยระวังตกระวังตกระวังตก โอ้โห
มันล่อลวงว่ะ
เอาไม่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เมื่อกี้ตกค่ะ เอางี้นะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเราอันนี้คือเราเล่นกันตัวร้ายเกินไป
ไอ้
เรา
อีหนังนี่นะอีหนัง
อีนี่
ไม่รู้เรื่อง
คือเราอะเล่นกันแบบตัวร้ายเกินไปมึงตัวมึงกูจะพูดไม่ได้เลยใช่ไหม ป้าแดง ป้าแดง
เออ
แก้แค้น
กูเล่นด้วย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 นี่แหละ
แก้แค้นมันบูลลี่เหรอ มันจะซื้อเหรอมันจะซื้อมันจะซื้อมันจะซื้อปืนมันเอ้ยมันจะซื้อมือมันจะซื้อมือ
โนอะไรหัวมึงจะโน
คือเรากำลังจะบอกว่า อย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ไหม ถ้าเราเจอใครที่กลั่นแกล้งคนอื่น เราจะผดุงความยุติธรรมเอง
ได้จัดไป
ไป เราบอกมัน friendly ถ้ามันตบนะ ถ้ามันตบนะ
แย่
ถ้ามันตบนะ โอเค
จับมือจับมือ
จับมือกัน
เอางี้อย่าเพิ่งนะ พี่นับ1 2 3ลุ้มตบมันนะ
โอเคนึแม่ โอเค เอาเหรอเอาเหรอโอเค
ตั้ม
เอา
สอง
หนูตบ
กูเองกูเอง
hitbox มันใกล้ ขึ้นกันดีกว่าไปเร็ว
อ่ะไปเข้าไปไปเข้าไปแบบ
แม่หนูหมั่นไส้มัน
ไม่โดนตบเลยนะเมื่อกี้
ชุดมันแน่นชุดมันแน่นแม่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 ดักมัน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 ใครแม่ส่องหน้ามันก่อนใครใคร
นางชมพูค่ะนางชมพูค่ะ
อีชมพูใช่ปะโอเค
ค่ะชมพูมือเขียวค่ะ
ได้ได้ได้
ไปแล้วไปแล้ว
แม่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 มองก่อนแม่มองก่อนอีนั่นแม่ว่าอีนั่นมันจะไว้ใจได้ปะ
เก็บมือก่อน
เฮ้ยใครใครตบมันตบมันตบมันเอาเอาเอา
กูอีกแล้ว
หนูนี่หนูตบมาแล้วแม่หนูตบมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
มันตบแดงเอามันเอามันเอามัน
มา
ตบ
มา
ตบ
เออ
ล้างแค้นแทนผู้ใด
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สองเอางี้ดีกว่าพี่ดูแล้วขี่พรมไปแล้วก็ตบมันล่วงเลย
อ๋อให้รู้จัดมันเหรอ
ใช่จัดการขี่พรมไป
โอเค
อลาดิน
ไปค่ะ
จัดมินจัดมินจัดมินไป เออ เอาเอาเลยเอาแม่ง
เฮ้ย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 
มัน
แม่มันแข็งแกร่งมาก
ภารกิจดีกูไว้ใจไม่ได้เลย
แม่หนูมาละเอาไง
เออมาเอาเอาเอา
โอเคได้
เอาอีกที่เอาที่
ว้ายแม่
อุบาทมากเมื่อกี้อุบาทมาก
ไม่เป็นไรรอบสามรอบสาม
เอาไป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 เออเออ
อุ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ
หลบหลบหลบ
ไปค่ะเออ
สวย
ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ เออ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอเครอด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 
Hey Queen.
มาแล้ว
โอ๊ย
กูลงตลอดเลยตรงไหน
โอ๊ยเฮ้ยป้าแดงเขาไม่ทันทำอะไรเราเลย
เมื่อกี้มันตบพี่ค่ะเมื่อกี้มันตบ
อ๋ออีคนนี้ใช่ไหม
นี่แหละคนนี้เลย
แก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 นี่ยังไงล่ะมึง เออยังไงล่ะป้าแดงป้าแดงป้าแดงเหยียบเหยียบป้าแดงเหยียบเตรียมเหยียบเตรียมเหยียบเออจัดการประตู พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดขึ้นมา
no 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 no
ไปกำลังพี่กำลังไปอยู่
no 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 มันโอ๊ย
โอ๊ยป้าแดงอีมันหลายรอบแล้วปะโอ๊ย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 
สองสองชีวิตด้วยสองชีวิตด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษพี่
กูร่วงมาข้างล่างกูสาวิ่งขึ้นไปอย่าให้ต้องซื้อพรมนะไอ้พวกนี้นี่
อยากจะให้ใช้ได้ใช้ Robux แก้ปัญหานะคะ
เออเขามีพรมเขาบินฉ่ำอ่ะเนาะ
หนูกำลังจัดการให้แม่อยู่หนูกำลังจัดการให้แม่อยู่
อาลาดินช่วยอาลาดินช่วยอาลาดินอาลาดิน
ไปค่ะ
เลิศมากอาลาดิน
เฮ้ย
ปังเขียนตรงนั้นก่อนนะ
ใช่
โอเค เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอา
ความหวังคือสองอะสองบินได้อะ
เราดูสภาพ
ล่วงรัวๆเลยกูงงมากอีดอก
ขออภัยค่ะ
เมื่อกี้
มาแม่คนไม่อีหมมาอีกแล้วอีหมมาอีกแล้วแม่เวอร์ปะ
ไหนอยู่ไหน
มาดิมาดิแม่มันเอาแม่แม่
สองต้องรอพี่ก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน แล้วพอสองแบบปุ๊บปั๊บมันพี่ก็เข้าจังหวะที่มันชุลมุนแล้วก็ตบมันเลยโอเคป่ะเออ
ไม่แต่ว่ามันรอที่แบบอีนี่อยู่ป่ะแม่
ตอนสองเข้าไปมันก็จะไม่เหยียบไงเออพี่จะช่วยตบได้
ไปค่ะ แม่
ถึงฝั่งฝัน
อุ้ย
ได้ยังได้ยังได้ยัง
หนูตบมันลงไปแล้วแม่ แม่รีบขึ้นมาให้เร็วกว่ามันเร็วๆอี
โอ้ยแล้วมันตบพี่หอยหมา
จริงเหรอให้หนูไปช่วยลุมปะลุมปะ
ไม่ไม่ไม่มันพี่ปีนอยู่
มันลงมาข้างล่างนะคะนาง
คุมไว้คุมไว้เออ
มึง
มันล่วงมันล่วง
อย่าให้ได้แขนนะคะอย่าให้ได้แขนนะคะ
คือหนูตบมันนะมาตบหนูคืนแม่มันร้ายกาจมากเฮ้ยระวังระวัง
เจ๊โดนเบคอนตบ
ได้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 มันหลายรอบแล้วค่ะ
ออกไปออกไป
แดงจะไม่ยอมแดงจะไม่ยอม799แดงจะไม่ยอม
โอเค
โอ้โอ้
ฉันยอมบ่าได้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสองเราสองมันนี่เราสองสองไปตบมันสองไปตบมัน
ได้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 
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่จะโดดนะถ้าตกตบพี่จะโดดนะโอเคป่ะโอเคป่ะ
แป๊บนึง
ต่อไปต่อไป
ไป เออมาเลยมาเลยมามามาปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยไปไปต่อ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 เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะมาดิมึงมาดิมึงมามึงมา มาดิมาดิมามามาเออ
อีหมวกกระต่ายที่ตบพี่อ่ะอ๋อมันออกเกม
แหมมันออกเกมไปเลย โอ้โห
ใช่
สมน้ำหน้า แสดงว่ามันรู้แล้วว่าพวกเราคือตัวแม่จริง
ใช่
ค่ะเราจะแบบนี้
แม่มือตบ
ๆเดี๋ยวหนูจะตามพี่แจ๊ดขึ้นไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือไม่มี backup ที่นี่มันน่ากลัวมากสังคมเกม
จะบอกว่าไม่มีใครทำอะไรพี่เลยพี่โดดตกเอง
เฮ้ยป้าแดงป้าแดง
เออมันไส้ตบหน่อย
ป้าแดงป้าแดงว่าไงป้าแดงว่าไงคนเนี้ย
friendly ใช่ไหม friendly ใช่ไหม
ไม่รู้มันจ้องหน้าเรา
ดูสิ หน้าตาใสๆแบบนี้
มันจ้องเราอยู่
เฮ้ย
Can you troll people that is trolling เขาบอกว่าอะไรวะ
แผน
เราเหมือน troll <laughs> กูเจอเลยคนนี้แหละที่ troll
มายืนบังทำไมคะ
ลบไง
ตกค่ะ
แม่แม่แม่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเร็ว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 มาโอ๊ย
คุมไว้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 
มามาคุมให้คุมให้อยู่คุมให้อยู่คุมให้อยู่
เกต
ตามมาตามมาตามมา
เราคบแก๊งเราคบแก๊ง
มีคนมามีคนมามีคนมามาทำไมกูเหยียบค่ะ ตกไปค่ะอีหอย
แม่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 
ดักนะ
ไปไปอุ้ยอุ้ย
สวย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 
ตอนนั้นตบมัน
มาเอาอะไร
อีนางรับนี่หลายรอบ
ขึ้นต่อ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 พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊คหันหน้ามาหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ขอดูหน้าหน่อยได้ปะคะขอดูหน้าหน่อยสิ
โอเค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 
พี่แจ๊คหน้าสวยมากเฮ้ยพี่แจ๊คอะไรติดหน้า
อะไร
พี่แจ๊ค
ดีดีทำอะไรหาทำอะไรทำอะไรคะ
เฮ้ย
ทำไม
ต่อหน้าต่อตา ไม่ห้องนี้เขาดูเป็นมิตรกันนะเขาไม่น่าจะมาแกล้งเราหรอกมั้ง
มาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนนี่ตบกันฉ่ำตบกันฉ่ำเลยฉ่ำเลยอีดอกลงไปว้าย
ฉ่ำเลยฉ่ำเลย
แก๊ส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 
มาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว โอ้ยผิดเกือบ ว้าว
ตบแกทำไมตบแกทำไมตบแกทำไม นี่เห็นปะมันอยู่นะ
เจ๊เอาไงดีวะอีเจ๊สองคน
พี่ว่าสองต้องไปก่อนถ้าสองตกสองยังบินได้ไง
โอเคได้หนูจะไปเองหนูจะทำเพื่อแม่หนูจะปั่นเพื่อแม่หนูจะปั่นเพื่อแม่แม่หนูไปแล้ว
ไปเอาอีเบคอนลงอีเบคอนลงไปนะ
ใส่นัวค่ะมันต้องใส่นัว
ไปเฮ้ยระวังระวังระวังแม่ขึ้นขึ้นขึ้น เคแม่รอเลยรอเลยมึงข้าวเลยยังไง มาสิ แม่อีเวนอีเวนเอาอีเวน วาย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 ป้าแดงมันทำป้าแดงโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ หนูแก้แค้นให้หนูแก้แค้นให้แม่หนูแก้แค้นให้ หนูแก้แค้นให้แม่โอ้ย
นางมือเขียว
ลอยว่ะ
อันนี้ใครนี่ใคร
ของเนี่ย
ไอ้สวยค่ะติดยาวนานมากเลยอุ้ย
เฮ้ย
ถ้าเรายึดได้อะเราอย่าให้ใครข้ามเลยดีกว่าอีพวกนี้ไว้ใจไม่ได้
เลยเหรอ
มันข้ามมันถือมือตบเกตเลยเมื่อกี้
โอ้โหเฮ้ยมันชั่วมากเฮ้ยมันแกล้งเพื่อนอีนี่มันแกล้งเพื่อนจัดการมันจัดการมัน
แต่
โอ้ยไอ้นั่นมันตบเนี่ยตบพุทธมิตร
ตบมันเอาไป
มันอุตส่าห์ไม่เหยียบนะนางนี้นะ
ตบมันตบมันระวังโดนตบ
ไว้ใจเอาไว้ใจกู
ว้ายไม่ใช่หนูไม่ได้ทำนะหนูไม่ได้ทำนะแม่
นางนี้
เอามัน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 ไอ้
มันไม่แค่
ตบลงอ่ะ
หนึ่งสองเกตยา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 ยา แหวกแหวกแหวก
ใช่ไหม ดีเลยแกล้งเพื่อนนะใช่ไหมพี่แจ๊คต้องเจอแบบนี้
แกระวังแกระวังแกระวังอีกพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้
มันไว้ใจไม่ได้จริง
มาแม่หนูว่าฆ่ามาเลยดีกว่าแม่ฆ่ามาเลยแม่ จัดมันจัดมันจัดมัน
นี่แน่นี่แน่ตัด
จัดมันจัดมันจัดมัน ไปก่อนจ้ะไปก่อนจ้ะหนู
มันต้องเซียนขนาดนี้เลยเหรอ
พี่แจ๊ดมาต่อไปคิวพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดมันดักแน่เลยอ่ะมันดักแน่เลยอ่ะ แกพี่แจ๊ด
ขึ้นมา
ถอยถอยถอย
ได้เดินไม่ได้เลยค่ะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ย
ข้างล่างก็ค้าง
ค้างไว้หมดเลยอ่ะ
ของสองไม่ค้างนะ
ค้างเดินไม่ได้เลยค่ะ
คุมเราห้ามปล่อยเลยนะห้ามปล่อยเลยนะเฮ้ยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดมา
เอ้ยมาก่อนมาก่อน
โอ้ยอีหาได้อีกแล้วอีหาได้อีกแล้วอ่ะเอามัน
สู้กัน
มาพี่แจ๊ดเกมอยู่พี่แจ๊ดเกมเหยียบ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 
ทำไม
เออ
เลยดักเลยเจอมือดัก
มาต่อมาต่อต่อเหยียบเหยียบเหยียบ
ไม่ ค่ะไม่ต้องมา
มา
มา
เธอมาเราไม่ทำมาเร็วมา
เธอ เราไม่ทำจริงๆ
เฟลลี่เฟลลี่เฟล
friendly
เก็บ
ลี่เฟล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 ลี่มาค่ะมาค่ะบี
friendly มาเร็ว friendly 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 มาเร็วมา
มาเร็ว
บีบีบี
อ่ะมายืนนี่
มาพี่แจ๊คฟังนะ
มาไง มึงจะมาไหมมึงจะมาไหม
มึงจะไม่มาเฮ้ยมันปิดเน็ตเฮ้ยเฮ้ยเอาเวซิ่งเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
พี่แจ๊คสู้เขาสู้เขาระวังนะอีชมพูดูไว้ใจไม่ได้มาเร็วมาเร็ว
สู้ ถือไป
วิ่งไปทางขวานะตบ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 นี่ไงนี่ไง พี่ขอโทษ อันนี้บอกให้โดดมาได้เลยโดดมาได้เลยโดดมาได้เลย
เออเออโดดโดดเออ เออ
อ๋อโดดมาได้เลยเหรอโดดมาได้เลยนี่ไง
เรามีคนดีอยู่ สองแอดมินนะสองแอดมินนะสอง
ว้ายว้ายมันเอามือมาแล้วว้ายว้ายพี่แจ๊คหลบไปก่อนพี่แจ๊คหนูจะสู้กับมันเอง
เนี่ย ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
อย่า
อะไรอะไรอะไร
ไม่ปิวอ่ะไม่
อะไร มึงแอดมินมึงคิดว่าตัวเองรวยคนเดียวเหรอกูก็มีเงินเหมือนกันเว้ย มันไปแล้วให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นเจ้าถิ่นอ่ะ
ไป
ใคร
มาเดี๋ยวคนดีคนดีมา
คนนี้
ทำใครคนไม่ดีค่ะมา
ตมเวอร์ ตดคนเข้าเมือง
พี่แจ๊คแรงมากอ่ะต่อหน้าต่อตา
เรา
ใจเย็นเฮ้ยเก็บมือเก็บ
ไปขึ้นมาเดินมา
เก็บมือเก็บมือ
คนดี
เดินมาเดินมา friendly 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 friendly
มาได้เลยมาได้เลย โดดโดดโดด double kill
จากภาษาอังกฤษไหมเนี่ยฮะ
พี่แจ๊คพิมพ์ไปว่า I'm pretty boy I'm pretty boy
พิมพ์ไป เอ้ย
PRETTY
I'm Lady Boy
อ่ะ
พี่ว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคงสู้มันไม่ได้หรอกแต่ว่า
หืม
เราสู้กันเองได้
อ่ะ
อ้าว
ไอ้
สงครามยังไม่จบ
อ๋อไหนพี่แจ๊คอยู่ไหนเกตเอาพี่แจ๊ค
มา
เกตจัดการหัวแดงหัวแดงเกต
ไม่เกี่ยว
กระโดดเหรอเป็นกระต่ายหรือไง
ไม่
แหม
เก
ไม่
สักทีค่ะ
ตตัด
ขอสักที
เกต
ไม่เกี่ยวค่ะ
จิกวิกมันจิกวิกมันจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไปค่ะ
เกตดักหน้าเกตผมดักหน้าผมดักหน้าเกตผมดักหน้า
แต่รู้ของไว้ ของไว้
โอ้ยวันนี้คือไม่มีคำอื่นจะพูดเลยนอกจากปั่นมากค่ะตั้งใจจะขึ้นหอคอยแบบสง่างามแต่สุดท้ายแล้วโดนเพื่อนตบล่วงไม่พักเลยพี่แจ๊ดก็คือรอบกัดเงียบๆส่วนป้าแดงก็ตบแรงจนหมุน3 4 5 6 7 ไป9รอบส่วนเราน่ะเหรอคะโดนทุกคนรุมเพราะเราน่ารักเกินไปมั้งนะคะขอขอบคุณที่ดูจนจบนะคะถ้าชอบบรรยากาศแบบบ้าปั่นฮาระเบิดตบแล้วตบอีกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะหาทางล้างแค้นให้ได้แน่นอนค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บ